เอาเดี๋ยวปั้นเนาะ อืม อืมอร่อยอาจารย์
อร่อยใช่ไหมคะ
โอ้ น้ำลายย้อย
น้ำลายย้อยเลย น้องอัมลอง
ยอดเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
อร่อยเลย
อ่ะ
อืม
สูตรถัดมาค่ะสูตร
ไม่กินแล้วจะติดใจ
กินแล้วจะติดใจใช่ไหมคะ
กินแล้วติดใจ ไม่กินแล้วจะเสียดาย
อื ม
โอ้
สุดยอด
สุดยอดใช่ไหมคะ
นุ่มลึกอ่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นกะปิสวรรค์นะคะที่ทาง
ได้ปั๊บ
ราชภัฏนะคะได้ทดลองพัฒนาขึ้นแล้วก็ได้พี่รีนะคะพี่วันจุลีแล้วก็น้องอันนะคะ
ค่ะ
มาช่วยดูสูตรแล้วก็ทดลองชิมนะคะว่าสูตรไหนที่จะโอเคนะคะที่จะเอาไปเป็นกะปิ
ค่ะ
หยุดปากไม่อยู่เลย
สวรรค์ของท่าเคยนะคะ
กินไม่หยุดเลยหยุดปากไม่อยู่เลยค่ะ
กินไม่หยุดนะคะ <laughs> นะคะ
กินแล้วกินต่อค่ะ
กินแล้วต้องกินต่อนะคะ
กินแล้วต้องกินต่อต้องจิ้มต่อ
อืม อืม อร่อย พี่ลีชอบสูตรแรกใช่ไหมคะ
สูตรแรกค่ะถ้าสูตรแรก
สูตรแรกสูตรแรกก็
มันพอดีมันกลมกล่อม
อาจารย์ใส่อะไรไปคะนี่
อ่า
ใส่ใจไหม
ใส่ใจค่ะ
ใส่ใจ
โอ้อร่อยมาก
<laughs> นะ
อืม
อืมค่ะ
เอาอย่างนี้เลย
อร่อยอะ
ปั้นปั้นข้าวเหนียวหน่อยนะพอดีเลย
ค่ะจิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ
เอ้ยจิ้มจิ้มจิ้มรสอื่นด้วยเดี๋ยวว่ารสนั้นอร่อยอย่างเดียว
อืม อันนี้เป็นรสกุ้งนะคะ
อืม
กะปิสวรรค์รสใส่กุ้ง
อืมโอ้โห
กับกะปิสวรรค์ใส่
ใส่ปลาทู
ปลาทู นะคะ
มันจะหวานหอมปลาทู
อืม
สูตรนี้ก็จะหวานหอมปลาทู
อืม
อร่อยนะคะ
พออร่อยอร่อยทั้งสามรสเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่แตกต่างเลยอร่อยถ้าแตกต่าง0.0001ค่ะอร่อยมาก
<laughs> ค่ะ ให้พี่ลีช่วยพูดเชิญชวน กลุ่ม ชุมชนท่าเคยนะคะมาร่วมอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
กะปิของเรานะคะ
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารตำบลท่าเคยค่ะเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เราทำกะปิทำเคยทีนี้เราไม่มีแต่เคยแล้วนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดไปจากเคยมาต่อยอดไปจากกะปินั่นคือน้ำพริกสวรรค์ เคยสวรรค์ ค่ะเคยสวรรค์ต้นตำรับเคยสวรรค์ที่เรามาแปลงใส่ปลาทูใส่ กุ้งแห้งแล้วแต่ใครชอบนะคะใครชอบรสไหนก็แล้วแต่ความชอบใจค่ะให้ดีนะคะอร่อยอร่อยคลุกข้าวร้อนๆค่ะหรือจิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆ กินกับผักกินกับเมล็ดเม็ด อะไรนะกระถินค่ะอร่อยมากเลยสตอก็ได้ลูกเนียงก็ได้ค่ะลูกเหลียงก็ได้สตอก็ได้
ไม่ใส่ผงชูรสแน่นอน
อร่อย ไม่ใส่ผงชูรสแต่ใส่ใจค่ะอาจารย์ใส่ใจลงไปเต็ม100%เลยค่ะ
ใส่ใจ อร่อยตรงที่ใส่ใจ
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่าลืมมาร่วมอบรมกันนะคะพัฒนาทักษะอาชีพนะคะในวันที่
ค่ะ 2 3 4 มีนา
2 3 4 มีนาคมนี้นะคะ
ค่ะที่หมู่ 6ตำบลท่าเคยบ้านคลองลำในอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ
แล้วพบกันกับกะปิสวรรค์ ที่อร่อยที่สุดในโลก
ใครอยาก ใครใครอยากชิมตามมานะคะอร่อยมาก
จริงๆค่ะ ตามมาเลยนะคะติดตามตามเพจนะคะเพจกะปิท่าเคยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะค่ะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ